ข้าวนะครับ
ไอ้ายซื้อน้ำมาฝากไอ้ายซื้อน้ำมาฝากอยู่
ให้
ป้าก็แล่นหนีป้าย่านนี่แหละ
อ๋อสะสะ
บ่อยากบ่อยากอยากใส่ยาป้าว่า
ครับ
น้ำบักพร้าว
ได้กินป่ะครับ
นะได้อร่อยป่ะครับ
ป้าให้หมูป้ากิน
โอ้บ่กล้ากิน
อืม
อยากมันลงเสน่ห์ไว้
โอ
บ่กล้าเสี่ยง้บ่กล้าเสี่ยง
ยังลุง ตบยังลุง
ตก
อ้าวแมงอย่างน้อยเนี่ย
แมงมุม แม่งยัง
แหวงโง่ก็มา เชื่อใครครับเนี่ย
เสื้อป้าเนี่ยนะมันถึงกล่องแล้วค่ะ
เชื่อทั้งสองครับ
เพราะว่าป้าป้ามันเมื่อก่อนก่อนเนี่ยผู้ใต้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โควิดมาแล้ว
ผมมาจากมหาชัยครับผม
อ้าไปยังอ่ะ
ใครเนาะ
มาแล้วมาแล้ว
ผมมาจากมหาชัยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเลยครับ
กำด้วยนี่นะหมดแล้ว
ไปไปไปหาผู้ใหญ่บ้านครับไปตรวจวัดความดันก่อน
อ๋อแฟนพยาบาล
แล้วนาใส่ผ้าปิดปากปิดตาปิดหูนะคะพี่น้อง
ผมมาจากมหาชัยครับป้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มันจะมาหาเต้ยโอ้ยไม่ไกลได้ไปอ่ะ
แอดซิด
เอามาฝากป้าด้วยครับ
ของขวัญปีใหม่เหรอ
เอาความปีใหม่ป้าผมเอามาฝากป้าอยู่เด้อ
แล้วอ่ะอันนี้ค่ะว่าเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนซ่องแล้ว
เรียกช่องเหรอครับเป็นช่องเจ้าของผมครับผม
แม่ที่ปากแปร
ชิดปากแปรครับ
ปาด
อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะเด้อ
ป้าว่าจะตั้งซ่องใหม่ป้าปากแปรแล้วตั้งก่อนเลย
จะเดือน
เปลี่ยนชื่อบ่เปลี่ยนชื่อบ่
ป้าป้าก็เปลี่ยน ครับเปลี่ยนช่องเลยครับช่องช่องอื่นบ่เฮ็ดหรอกครับ
บ่ อืม
ที่ปากแปร
เป็นช่องชิดปากแปรช่องเดียวนะครับผมฝากนะนะครับฝาก
ฝากฝากฝากด้วยนะครับ
โอ้แม่
กดไลค์กด
ฝากด้วย
ดอกอันเมื่อนั้นน่ะป้าซอกับทิศอยู่วัดของปออนน่ะป้าบอกว่าซิดน่ะปากแปรซ่องซิดน่ะปากแปรป้าเลยเปลี่ยนซื้อ
แชร์นะนะ นั่นแหละเออนั่นแหละก็เลยเปลี่ยนจากป้าแหละครับผมย้อนป้าละปากแปร
แม่นบอก
ทำงานนะครับ
นี่ต้องคนเอินว่าปากแปรนะ
ป้าว่า ป้าว่าจะตั้งว่าจะพ้องปากแปรอยู่สองที่สามอยู่ไม่ได้ตั้งเลยที่ตั้งก็อะไรพี่น้อง
เบิร์ดเพชรละป้าเอาอย่างมาก่อน
โอ้ยสิทธิ์มาแล้วสิทธิ์มาแล้วท่านประธานเห็นดอกกุหลาบพี่น้อง
สวัสดีครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วอย่าลืมนะครับ เดี๋ยวคลิปไล่ช่องคลิปปากแปรเลยครับ
คือว่าได้ไม่ได้ได้คือว่าได้หรอกคือว่า
ที่บ่ได้หรอกกันวะ
พี่น้องก็เปลี่ยนใจละป้าก็ได้ไม่ต้องทำปากเด้อพี่น้องเลย
จากพันแล้วไอ้เซ็ต
หกพัน
ยังไล่ยังไม่ได้
ยัง
อ่าอีกชั่วโมงว่าค่าเดียวเรา
อืม รอตรวจสอบ รอตรวจสอบ
ค่าเดียว
หาอาทิตย์หนึงหาอาทิตย์หนึง
ใช่ถ้าเกินพันมันไล่ได้
เปิดมันเปิดได้อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเปิดอะคือยัง
โหอาทิตย์เดียวได้หกพันสุดยอดมากเลยอะ
อ๋อสามหมื่นครับ
อืม โอ้ มาทานมา
นี่ว่าสุดยอดก็ยังว่าสามหมื่นอีก
อีกอาทิตย์หนึ่งบ่อีกอาทิตย์หนึ่ง
จักหน่อยนะ
ว่าอีกอาทิตย์หนึงก็สิไล่ได้
สองหมื่น อีกอาทิตย์หนึ่งสองหมื่นแน่นอนครับ
เอาที่เต้นคนปูด้วยน่ะ
เจ้าหน่อยจัง
ฮะถ้าคนปูดในสองหมื่นบ่
ได้มั้นี่ได้มั้นี่เป็นบ้าพี่น้อง
ถ้าถ้าคนปูดในสองหมื่นบ่ครับ
แม่นโอ้
เอามาเลยมาเลยนี่อาทิตย์นี่มา
ย
มาถึงก็ใช้เลยครับมาถึงไง
มาทางครับมาพี่น้องค่ะ มา
เดี๋ยว
อันนี้เขาเรียกว่าว่านพืชหวังผล
เอ
เออ
อ
คิดมาคนดูป้าพูดพูด
มีผลประโยชน์
เอาลงเสือนะ
นี่ รวมประโยชน์ร่วมกันเอาหน่อยแค่ไหนมากเมื่อกี้เอาไปเอาอันนี้ถามลุง
ที่กับใต้โฟนน้ำให้ปูกระเบื้องเป็นกับปูให้ทำพี่น้องอ่ะโอ้ยทำว่าให้ปู
แอซิดเนี่ยปูเลย
ง่ายปลูกว่าเป็น
เอาแปะใส่เลย
ไม่ค่อยปลูก
มา
จะมึกจะ
มันก็ดีห่วยเนื้อเลี้ยงด่างหมดแล้วเนื้อเลี้ยงด่างหมดแล้ว
จับ
เย็น
ต้องจับระดับเอา
ที่พูดกับเอฟซีด่วนเหมือนกันก็ติดเลยบาทหนึ่งไม่ต้องป้า
ครับผมสวัสดีครับ
ต้องปอดยังไงไหนเอา
มามามา ร้านนี่ละมั้ง
เอาอ่าน
สวัสดีครับ
เอาอะไรครับ
กูจะมาอ่านได้บาท
ติดแหละ
ปูนบ่
มามาไปป่าเป็นคนปูนเพื่อน
อาจจะพูดพูดแล้วบาท
ตั้มขาวน้องขาว